ฉันคือแม่เหล็กแห่งโชคลาภและความมั่งคั่ง โอกาสดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างไม่ขาดสาย ฉันมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการสร้างความร่ำรวย ฉันมีไอเดียและแรงบันดาลใจอันยอดเยี่ยมในการสร้างรายได้จากหลากหลายช่องทาง ฉันเปี่ยมด้วยพลังงานบวกที่ดึงดูดความสำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองและกล้าลงมือทำตามความฝัน ฉันใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ ความสุขและความมั่งคั่งเบ่งบานในชีวิตของฉัน ทุกๆวันฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับความตื่นเต้นที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ฉันขอบคุณในทุกสิ่งดีๆที่เข้ามา ธุรกิจการงานของฉันเฟื่องฟู ฉันร่วมงานกับผู้คนที่ดี ฉันบริหารการเงินอย่างชาญฉลาด ฉันออมและลงทุนอย่างมีวินัย ความมั่งคั่งพอกพูนในบัญชีของฉัน ฉันให้และแบ่งปันความมั่งคั่งด้วยใจเปี่ยมสุข ฉันช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ ความสำเร็จที่ฉันได้รับนำพาฉันไปสู่อิสรภาพทางการเงิน ฉันใช้ชีวิตอย่างเบิกบาน เพราะความโชคดีและความมั่งคั่งเป็นธรรมชาติของฉัน มันเป็นสิทธิ์โดยกำเนิดของฉัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ประทานพรความโชคดี ร่ำรวย มั่งคั่ง สู่ชีวิตของฉันอย่างเหลือล้น ฉันรู้สึกปลาบปลื้มใจ และสำนึกในบุญคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ชีวิตช่างงดงามเหลือเกิน